นี่การเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีผู้ใหญ่ที่รู้จัก ผมเองก็ไม่ได้รู้ ผมก็เลยได้ปรึกษากับประธานที่ปรึกษาของศูนย์ช้างช้างทองคำและก็รองประธานที่ปรึกษาซึ่งในขณะนั้นเนี่ย และจนถึงปัจจุบันก็คือประธานที่ปรึกษาของศูนย์รักช้างช้างทองคำก็คือท่าน พลเอกเสริมศักดิ์ วิเศษชัยศรีนะครับอดีตหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการกระทรวงกลาโหมนะครับ และก็พลอากาศตรีนะครับณัฐอรรถ ถวิลหวังนะครับซึ่งเป็นทหารอากาศนะครับ ก็ได้พา เข้าไปนะครับ ปรากฏว่าท่านสถิตพงษ์สุขวิมลเนี่ยได้แจ้ง เจ้าหน้าที่แจ้งว่าท่านสถิตพงษ์สุขวิมลเนี่ยท่านติดภารกิจอยู่ที่ประเทศเยอรมันณขณะนั้นนะครับพร้อมด้วยพระองค์ท่านนะครับ <coughs> ก็เลยให้ นำเรียนให้กับ ท่านเลขานุการราชเลขานะครับก็คือถ้าผมจำตำแหน่งไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมและผู้ฟังด้วยนะครับ ก็คือท่านพลอากาศโท ภักดี แสงชูโต มารับเรื่องไว้แทน ผมก็เลยได้นั่งคุยกับ ท่านพลอากาศโทแสงชูโตซึ่งมารับเรื่องเนื่องในขณะนั้นก็จะมี ฝ่ายทางผมก็จะมีพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีท่านพลอากาศตรีณัฐอรรถ ถวิลหวัง แล้วก็กับผมธนบดี พรหมสุข แล้วก็พร้อมด้วย น่าจะมีเหมือนน่าจะเป็นเลขาหรือว่า ผู้ที่ คอยดูแลของท่านภักดีแสงชูโตอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ ท่าน ภักดีแสงชูโตเนี่ยท่านก็ได้พบเจอนะครับก็ได้คุยกันตอนนั้นท่านที่ประชุมอยู่ก็เลยได้คุยกันน่าจะประมาณสักบ่ายโมงได้นะครับ ก็ พอเจอกันครั้งแรกท่านก็สอบถามว่ามันมีเรื่องอันใดทางเราก็เลยแจ้งว่า เป็นเรื่องของความล่าช้าของกระบวนการในการที่ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเรื่องช้าง ท่านภักดีก็เลยบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้ไม่เคยเอาถูกนำขึ้นโต๊ะเลยนะหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรเนี่ยไม่เคยเอาขึ้นโต๊ะเลยท่านก็ถามผมว่ามีเบอร์ไหม ถ้าเกิดว่าหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรคนนี้ได้ไปติดต่อเรื่องนี้จริง ผมก็บอกว่ามีเพราะว่าหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรเป็นผู้ที่โทรเข้ามาหาผมโดยตรง เราสามารถย้อนสืบได้เลยว่าเบอร์นี้โทรหาผมจริงหรือไม่ ซึ่งเสียงต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วในการบันทึกเสียงครับ อันนี้คือครั้งนั้นนะครับ จะมีตั้งแต่ตอนยิงไมโครชิปที่ผมโทรไปสอบถามแล้วก็ได้เถียงแล้วก็หม่อมหลวงเพชรฉัตรก็ได้พูดข่มขู่ไว้ก็มีนะครับบอกว่า เขามีสิทธิ์จะยึดช้างผมได้ ผมก็เนาะ มนุษย์เราก็เป็นซะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ท่านภักดีก็ขอต่อสาย ท่านก็เลยโทรโดยใช้เบอร์โทรของท่านเนี่ยโทร ไปที่หม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรดิศกุลโดยการเปิดสปีกโฟน ซึ่งทุกคนก็ได้ยินพร้อมกันทั้งหมดเลย ท่านภักดีก็แนะนำตัวว่าผมคือใคร นะครับหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรก็ตอบด้วยเสียงสั่นเครือแล้วบอกครับครับครับท่านครับท่าน แล้วก็ท่านภักดีก็เลยถามเรื่องช้างพลายเอกชัย หม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรคนเนี้ย ก็ตอบสวนขึ้นมาทันทีอ๋อไม่เคยรู้จัก ไม่มีช้างพลายเอกชัยไม่มีไม่มีครับไม่รู้อยู่ไหนไม่มีไม่มีไม่มีครับ ไม่มีอย่างเงี้ยครับก็ปฏิเสธทันที ก็ได้ปฏิเสธทันทีนะครับ ว่าไม่เคยรู้จัก ท่าน พลอากาศโทภักดี แสงชูโตก็เลยตอบไปว่า ตอนเนี้ย ผมนั่งอยู่กับธนบดีพรหมสุข ผู้ถวายช้างเจ้าของพ่อพลายเอกชัย หม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรก็เลยตอบสวนขึ้นมาทันทีเลยว่า อ๋อ พอดีช้างดุเข้าไม่ได้ แล้วก็ประกอบกับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคชลักษณ์ยังไม่พร้อมบ้างอะไรบ้าง เปลี่ยนจากว่าไม่เคยมาพบเจอพ่อพลายเอกชัยไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้ประวัติ